เนี่ย แซ่บหลาย ฝีมือเจ้าของแซ่บเบิดทุกอย่าง ส้มผักบุ้ง มาปรุงกันจ้ะ บ่ต้องใส่หลาย ผงนัว น้ำตาล มีแต่แนวเฮ็ดเอง ต้นหอมจ้า บัว ไม่ใช่ผักบัว ส้มผักก็คั้นเอง คั้นมื้อนั้นล่ะพี่น้อง บัว ไม่ใช่ผักบัว ส้มผักก็คั้นเอง คั้นมื้อนั้นล่ะพี่น้อง ผักข่าผัก มา ได้เวลาแล้วบัดนี้ สวัสดีค่ะ ถั่วงอก มีเบิดละ ผักแพว ผักข่าผัก มา ได้เวลาแล้วบัดนี้ ส้มผักก็คั้นเอง คั้นมื้อนั้นล่ะพี่น้อง อุ้ย แซ่บ น้ำก็แซ่บแซ่บ มันแซ่บคักอะ แต่ สวัสดีค่ะ ส้มผักนี่ก็สุดยอดแล้ว ส้มผักก็คั้นเอง คั้นมื้อนั้นล่ะพี่น้อง บัว ไม่ใช่อยู่ผักบัว ผักข่าผัก มา ได้เวลาแล้วบัดนี้ มา มา มากินขนมจีนกันพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้าเด้อ พุ้นน่ะ มา มา มากินขนมจีนกันพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้าเด้อ พุ้นน่ะ มีแต่แนวเฮ็ดเอง บัว ไม่ใช่อยู่ผักบัว ผักหนอก ผักสลัดก็ยังมี ผักกาด โอ้ หมากตงหมากแตง มีเบิดพี่น้อง มา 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 บัว ไม่ใช่อยู่ผักบัว มีแต่แนวเฮ็ดเอง มีแต่แนวเฮ็ดเอง ต้นหอมจ้า ส้มผักนี่ก็สุดยอดแล้ว พริกป่น แล้วก็น้ำปลานะจ๊ะ มือนี่ล่ะคือ ผักข่าผัก มา ได้เวลาแล้วบัดนี้ ผักข่าผัก มา ได้เวลาแล้วบัดนี้ ส้มผักก็คั้นเอง คั้นมื้อนั้นล่ะพี่น้อง ค่ะ มามื้อนี้ได้เมนูเส้นอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ขนมจีนค่ะ วันนี้มากินเส้นขนมจีนกัน ไม่ใช่อยู่ผักบัว มือนี่ล่ะคือ ผักนะคะ กินกันอย่างดีล่ะ กะหล่ำ ส้มผักก็คั้นเอง คั้นมื้อนั้นล่ะพี่น้อง ส้มผักนี่ก็สุดยอดแล้ว สวัสดีค่ะ แซ่บๆ นำกัน โอ้ย เขาจะกินอันใดก่อนล่ะ ผัก ส้มผักก็มี ส้มผักก็แซ่บ ต้นหอมจ้า เนี่ย แซ่บหลาย ฝีมือเจ้าของ แซ่บเบิดทุกอย่าง ส้มผักบัว ผักหนอก ผักสลัดก็ยังมี ผักกาด โอ้ หมากตงหมากแตง มีเบิดพี่น้อง มา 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 มื้อนี้ได้เมนูเส้นอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ขนมจีนค่ะ วันนี้มากินเส้นขนมจีนกัน ผักค่ะ ผัก มา ได้เวลาแล้วบัดนี้ เนี่ย แซ่บหลาย ฝีมือเจ้าของ แซ่บเบิดทุกอย่าง ส้มผักบุ้ง มาปรุงกันจ้ะ บ่ต้องใส่หลาย ผงนัว น้ำตาล แซ่บ คั้นมื้อนั่นล่ะ ส้มผักคั้นมื้อนั้นล่ะพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บอีหลีเด้ ถั่วงอก มีเบิดละผักแพว ใช้เวลาเลยจ้า อุ้ยผักก็เต็มหนึ่งพี่น้อง มาจ้ะ ไม่ใช่ผักอะ แต่ นี่ก็คือผักของเราค่ะ ผักบง ผักหนอก ผักสลัดก็ยังมีผักกาดโอ้หมักตรงหมักแตงมีเบิดพี่น้องมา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  ผักหนอก ผักสลัดก็ยังมีผักกาดโอ้หมักตรงหมักแตงมีเบิดพี่น้องมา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  ส้มผักก็คั้นเองคั้นเมื่อนั้นล่ะพี่น้อง ส้มผักนี่ก็สุดยอดแล้ว